ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจ ในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์เช่นนี้ ซึ่งเคยบรรยายเป็นธรรมกถา เรื่องยาว เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ตลอดมานั้น บัดนี้ได้เปลี่ยนเป็นการบรรยายเรื่องสั้นๆ เป็นคำคำ ทำนองปทานุกรม มาตั้งแต่ครั้งที่แล้วมา วันนี้เป็น ครั้งที่สอง ในครั้งที่แล้วมาได้บรรยายมาถึงคำว่า กตัญญูตา ในวันนี้จะได้กล่าวถึงคำที่ถัดจากนั้นไป ตามลำดับ ที่ท่านเรียงปทานุกรมกันตามธรรมดาสามัญ คือวันนี้จะได้กล่าวถึงคำว่า กตัตตากรรม ก็ต่อเต่าไม้ผัดต่อเต่าต่อเต่าสระอาก็รอรอมอ อ่านว่ากตัตตากรรม กรรมนี้แปลว่ากรรมสักว่า กระทำ ไม่เป็นกรรมที่จริงจังอะไร เป็นกรรมอันหนึ่ง ในกรรมในหมวดกรรมที่ว่าให้ผลตามลำดับแล้วกรรมนี้เป็นกรรมที่สี่ กรรมที่ให้ผลตามลำดับเป็นอย่างไรจะได้กล่าวกันเมื่อถึง คำคำนั้น ในวันนี้จะได้กล่าวเฉพาะกตัตตากรรมคำเดียว กรรมสักว่าทำ หมายความว่า ไม่ได้มีเจตนาเต็มที่ หรือแม้ว่าจะไม่ได้มีเจตนาก็ได้แต่ว่ามีการกระทำ ซึ่ง มีผลกระทบถึงผู้อื่นหรือสัตว์อื่น จะเรียกว่า ไม่มีผลเสียเลยก็ไม่ถูก ดังนั้นจึงเก็บไว้ รั้งท้ายเขาทั้งหมด คือเมื่อ ต่อคือต่อเมื่อกรรมชนิดอื่นๆอีกมากมายไม่มี จะให้ผลแล้ว จึงจะมาถึงกรรมกรรมนี้ซึ่งเรียกว่ากตัตตากรรม คำคำนี้ เป็นคำ สอนในขั้นศีลธรรม มีในหนังสือชั้นหลังเช่นคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นต้น ก็หาไม่พบในพระไตรปิฎก ก็ถือว่าเป็นกรรม ที่บัญญัติขึ้นทีหลัง มีอย่างนี้แล้วก็รับถือกันมาอย่างนี้ แล้วก็ถือดีกว่าไม่ถือ คือจะปฏิเสธแต่ว่าไม่มีเจตนาแล้วก็จะไม่ต้องรับผลอะไร รับโทษอะไรนี่มันก็ไม่ถูก ก็ทำให้คนสะเพร่า เหมือนกับว่าเรา ทำอะไรให้ผู้อื่นเสียหายโดยไม่ต้องเจตนาโดยไม่มีเจตนาอย่างนี้ จะไม่ยอมรับผิดชอบอะไรเสียเลยก็ไม่ถูก ก็จะเป็นเหตุให้คนสะเพร่ากันมากขึ้น นี่เรียกว่ากรรมที่ทำด้วยความสะเพร่าความประมาทหรือเลินเล่อ ก็ให้จำไว้ด้วย เป็นกรรมในลักษณะศีลธรรมหรือเป็นภาษาคน เมื่อเรายอมรับไอ้กรรมนี้ ก็จะมีความระมัดระวังดีขึ้น เช่นทำอะไรก็จะ ไม่ประมาท ทำให้ไฟไหม้บ้านผู้อื่นโดยไม่เจตนาแล้วก็จะไม่ยอมรับผิดชอบอย่างนี้ก็ไม่ถูก หรือแม้แต่จะถอยหลังไปเหยียบเขาสักนิดหนึ่ง แล้วก็ไม่ยอมรับผิดชอบ ว่าตัวเป็นผู้ผิดอันนี้ ก็ไม่ถูก มันยังมีส่วนที่จะต้องรับผิดชอบ เป็นกรรมสุดท้ายแห่งกรรมทั้งปวง นี่ก็เรียกว่ากตัตตากรรม ควรจะ สำรวมระวังกันให้ดีที่สุดด้วยเหมือนกัน